เวลานี้นะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคกลางนะครับ ท่านผู้อำนวยการมาคุยกับพวกเราสักนิดหนึ่งเนาะฮะนะ ปรบมือต้อนรับเจ้านายผมนิดหนึ่งครับท่านเดินทางมาจากอยุธยานะครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขานะครับเดี๋ยวจะมีอะไรมาคุยกับพวกเราสักหน่อยนะครับ เชิญครับท่านฝ่าย
ครับขอบคุณท่านผู้จัดการครับ ก็ขออนุญาต ทักทาย พวกเรานะครับที่ได้ มาร่วมกัน ถือว่าเป็นการมาศึกษาดูงานเนาะที่ทางเราได้พากันมาดู ก็ผมคิดว่าก็เป็นโอกาสดีนะครับวันนี้ก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่า อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับในการ วิธีการเนาะในการปลูก มัน ก็ อยากให้เราลองศึกษาดูเป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็ มีโอกาสก็ลองทำได้ของพวกนี้ไม่ได้เสียหายเนาะ จากเคยทำที่ผ่านมาเคยทำอีกแบบหนึ่ง วันนี้เขามาแนะนำแล้วก็ได้มาเรียนรู้ดูของจริงด้วย ก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับก็อยากจะฝากพวกเรานะครับการเรียนรู้มันไม่มีข้อ อะไรนะ หยุดนิ่งนะครับความรู้นะครับก็อยากให้พวกเราได้ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็ผมในนามของธนาคารก็ต้องขอบคุณนะครับ ทางลูกค้าที่ได้มาร่วมกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางทีมงานของอาจารย์นะครับที่ได้ มาเผยแพร่ความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ ก็อยากจะเรียนว่าวันนี้โดยเจตนาของธนาคารก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็อยากจะช่วยให้พี่น้องได้เพิ่มผลผลิต การเพิ่มผลผลิตก็จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจากพื้นที่1ไร่เท่าเดิมแต่ถ้าเราทำได้มากจำนวนตันมากขึ้น ก็จะทำให้รายได้เรามากขึ้นนะครับเสียเวลาเท่ากันนะครับ ก็ ผมเองก็จะมาศึกษาเรียนรู้ด้วยกันมานะครับว่าที่เขาพูดกันว่าถ้าใช้วิธีแบบนี้เนี่ยจำนวนตันจะมากขึ้นต่อไร่ ก็จะมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับถ้าเป็นไปอย่างที่ทางอาจารย์ได้พูดนะครับแล้วก็ทางพี่วัฒนาก็ลองทำดู นะครับถ้าได้ผลจริงก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายอะไรที่พวกเราจะได้เอาไปช่วยกันทำนะครับ ก็ ใช้เวลาสั้นๆเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่จะได้มาเรียนรู้ด้วยกันวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณท่านฝ่ายมากนะครับที่กรุณาได้มา พูดคุยกับ พี่น้องทุกท่านที่ทำเกษตรนะครับ ต่อไปอยากจะรบกวนขอเชิญท่านผอ.ปรีชานะครับได้มาพูดคุยกับพวกเรานิดนึงนะครับขอเชิญครับ
ครับก็ กลับเรียนท่านฝ่ายก็ท่านฝ่ายงานสาขาภาคกลางนะครับ แล้วก็ท่านรองฝ่าย และผู้จัดการสาขาทุกท่านนะครับ กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ของเนินขามวัดสิงห์เราก็มานะครับ มาเกือบทุกที่นะครับ ก็ในส่วนของธกส.สำนักงานจังหวัดนะครับ ก็ มีความยินดีนะครับ ที่ว่าเราจะมีกิจกรรมที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเรานะครับ ได้มา ดูของจริงนะครับ ว่า มันเนี้ยนะครับ ถ้าเราจะปลูกมันกันแล้วเนี่ย มันมีวิธีการปลูกอย่างไรบ้างนะครับ ที่เราเข้าใจที่เราทำกันอยู่นะครับ มันเป็นอย่างไรแล้วที่อันนี้ก็เป็นอย่างไร แล้วเราก็เอาปรับไปว่าเราไปใช้ที่บ้านเรานะครับ ได้หรือไม่นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ทางสำนักงานจังหวัดนะครับ ก็อยากจะ เชิญมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ เพราะมาวันนี้เนี่ยนะครับ คือเราอยากได้ว่าถ้าคือผมพาไปที่จะพาไปที่จริงๆเขาทำที่เพชรบูรณ์มันไกลแล้วก็อาจจะมีข้อ ถกเถียงหลายเรื่องว่าเรื่องดินก็ดีเรื่องอากาศก็ดี แต่วันนี้ลองดูว่าในบ้านเราเนี่ยนะครับปลูกได้อย่างนี้เนี่ยนะครับในวิธีการต่างๆในรายละเอียดต่างแล้วเราก็เจอพวกเราเองนะครับ อย่างพี่วาสนาเนี่ยก็คือ คนชัยนาท พวกเราผมถือว่าพวกเราเนี่ย คุยภาษาบ้านเดียวกัน เราไม่โกหกกันนะครับนั้นไม่มีการที่ว่า เหมือนกับอะไรอะผักชีไม่มีปลูก เจอแต่ของจริงๆเนี่ยครับวันนี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรนะครับ มีปัญหาอะไรเราก็ซักถามกันนะครับ เพราะท่านเป็นคนลงทุน นะครับ ผมเนี่ยเพียงแต่เป็นพี่เลี้ยงให้กำลังใจ นะครับ ให้ข้อแนะข้อคิดเห็น แต่ท่านเนี่ยครับเป็นคนลงทุน ลงแรง ลงกำลังทรัพย์ นะครับ เพราะเมื่อท่านลงทุนแล้วผลตอบแทนท่านต้องได้คุ้มค่านะครับ เรามองในกติกาตรงนี้นั้นอยากให้ท่านมาดูก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการบังคับอะไรนะครับ ดูแล้วก็ไปตัดสินใจนะครับจะใช้แนวทางไหนอยู่ที่ท่านเพียงแต่ธกส.มีของอะไรดีๆ มีของอะไรแปลกใหม่ ก็อยากมาแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ เราถือว่า เราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นมิตรด้วยกันนะครับธกส.กับท่าน นะครับ เราไม่มีว่าถ่ายรูปเสร็จแล้วเรากลับ เราจะอยู่กับท่าน จนถึง วินาทีสุดท้าย ถือท่านเมื่อไหร่ท่านร่ำรวยนะครับ ท่านมีคุณภาพมีชีวิตที่ดีขึ้น อันนั้นหมดหน้าที่ผม แต่เมื่อไหร่ท่านยังต้อง ต่อสู้นะครับเพื่อหาคุณภาพหาที่ชีวิตที่ดีขึ้น เราจะเป็นเพื่อน ไปด้วยกันนะครับและท่านมีดีแล้ว ท่านอยากจะดูแลตอบแทนธกส.ธกส.ไม่ขออะไรกับท่าน นะครับขออย่างเดียว ท่านมีดีแล้วท่านก็เอาเงินมาฝากที่ธกส.เพื่อช่วย เกษตรกรรุ่นต่อไปนะครับในส่วนนี้ที่ธกส.ปวนาตัวที่เราจะช่วยเหลือ เพื่อเกษตรกรด้วยกันนะครับคงมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับขอบคุณมากครับ
ครับผมต่อไปนะฮะก็ คงจะต้อง เชิญ อาจารย์โทนี่นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของโครงการนะครับจะมาพูดคุย เกี่ยวกับโครงการให้พวกเราฟังนะครับว่าโครงการนี้มันเกิดมาได้ยังไงอะไรยังไงรายละเอียดต่างๆก็ขอเชิญอาจารย์โทนี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ กราบเรียนท่านผู้อำนวยการฝ่ายนะครับท่านเสกสรรนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายท่านวิชิตแล้วก็พี่ปีชาท่านผู้อำนวยการจังหวัดชัยนาทนะครับธกส.จังหวัดชัยนาทด้วยคนหนึ่งที่จะอดเอ่ยไม่ได้เลยนะครับก็คือขอบคุณท่านผู้อำนวยการทิติวัฒน์ของ เนินขามนะครับ ขอบคุณครับผมขออนุญาตกล่าวรายงานก่อนที่จะมาถึงเป็นวันนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วปี56นะครับผมทำโครงการสำเร็จที่สอยดาวนะครับอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีมาแล้ว1รุ่นนะครับ ปรากฏว่าได้รับการรองรับจากทุกฝ่ายนะครับวันนี้เนี่ยที่ขออนุญาตไม่เอา powerpoint มานะครับเพราะว่าเราได้เห็นจากสภาพความเป็นจริงแล้วนะครับ ปี55นะครับที่สอยดาวณปีนั้นนะครับ เขาเรียกว่า เคยทำแต่ผลไม้กันนะครับไม่เคยลูกศิษย์ผมบางคนไม่เคยปลูกมันมาก่อนเลยนะครับพื้นที่ที่สอยดาวเนี่ยเป็นพื้นที่ลาดชันนะครับเหมือนกับเป็นภูเขาแบบนี้นะครับปรากฏว่าปีนั้นนะครับผมสามารถทำให้แปลงในลูกศิษย์เนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยได้ 15.7 ตันต่อไร่นะครับก็เลยมีโอกาสได้พบกับท่านผู้อำนวยการปรีชาแล้วก็ท่านผู้อำนวยการทิติวัฒน์ในวันนี้นะครับในเมื่อปีที่แล้วตอนแรกท่านไม่เชื่อนะครับผมบอกว่าไม่เป็นไรครับดินไม่ดีผมแก้ได้อากาศไม่ดีผมแก้ได้นะครับขณะเดียวกันที่ได้คุยกับท่านผู้อำนวยการปรีชาณวันนั้นยังไม่มีใครเชื่อนะครับผมก็ชี้ให้ท่านเห็นว่าปกติเกษตรกรปลูกมันได้เพียง3ตันต่อไร่ ใช่ไหมครับแถวบ้านเรานี้ได้กี่ตันครับ4ตัน 4-5 ตันก็มีนะครับพี่ดายืนอยู่ตรงนี้นะครับแต่เราเอาค่าเฉลี่ย3ตันต่อไร่ผมบอกท่านผู้อำนวยการครับ ผมขออนุญาตลงแปลงนะครับเพื่อที่จะทำให้ได้เหมือนที่สอยดาวนะครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่โชคร้ายนะครับโชคร้ายระหว่างที่เรากำลังดำเนินการที่ชัยนาทที่กบินทร์บุรีก็ขอเข้าร่วมโครงการ600กว่าไร่นะครับแล้วก็ที่โคราชเพราะว่าที่กบินทร์บุรีเนี่ยเกิดภัยแล้งนะครับปีที่แล้วเนี่ยฝนทิ้งช่วงไปหมดเลยถ้าใครจำได้นะครับกบินทร์บุรีฝนทิ้งช่วงตั้งแต่เดือน ผมตัดต้นพันธุ์เดือนมีนานะครับไปจนถึงเกือบปลายเกือบต้นพฤษภาถึงจะมีผล ผมไปเสียเวลาแก้ปัญหาให้กบินบุรีนะครับแปลว่าที่กบินบุรีภัยแล้งก็จริงนะครับแต่วันนี้ลูกศิษย์ของผม600กว่าไร่ได้ผลดีทุกคนนะครับ ก็เลยทำให้ปีที่แล้วเนี่ยกว่าผมจะย้อนกลับมาที่ชัยนาทเนี่ยล่าช้า ต้องบอกตรงๆนะครับว่าก่อนจะมาถึงวันนี้ก่อนจะถึงวันนี้ผมใจไม่ค่อยดีกับชัยนาทเท่าไหร่เพราะว่าเราเริ่มปลูกมันเมื่อเข้าหน้าฝนนะครับพี่ดาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับพี่วาสนาน้องอนงนะครับ เข้าไปอยู่ในช่วงหน้าฝนซึ่งเป็นแล้วการปลูกมันหน้าฝนเนี่ยจะไม่ค่อยได้คุณภาพนะครับแต่วันนี้เราก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าอย่างน้อยค่าเฉลี่ยของเราไม่ต่ำกว่าเดิม นะครับจะสังเกตได้ว่ามันที่อยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเราใช้หลักการนะครับการสอนของผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงการทำงานใหม่หมดเลยนะครับเราใช้การ 1,500 หลุมต่อไร่เป็นตัวกำหนดนะครับนั่นคือระยะห่าง1 เมตรระยะห่าง1 เมตรเนี่ยเราจะได้ถ้า1ไร่มีพื้นที่ได้ 1,600 ตารางเมตรนะครับเราจะมีต้นพันธุ์ 1,600 ต้นนะครับแต่เราเผื่อหัวแปลงท้ายแปลงเพราะนั้นเราจะใช้ 1,500 เป็นตัวคูณนะครับถ้า 1,500 เป็นตัวคูณเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นแค่7 เดือนปลูกในช่วงหน้าฝนนะครับข้างหน้าของเราเนี่ยถ้าเราจะประเมินว่าเฉลี่ยนะครับเอา3ต้นมาเฉลี่ยแล้วหารด้วย3ต้นเนี่ยจะได้เง่าลงประมาณ5 กิโล 5 กิโลถ้าคูณด้วย 1,500 หลุมคือ 7.5 ตัน นะครับเพราะฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยกว่าจะถึงวันนี้เนี่ยนะครับต้องกล่าวขอบคุณขอกล่าวขอบพระคุณท่านผู้บริหารธกส.ทุกท่านเพราะโครงการของเราได้บอกชัดเจนแล้วว่าการที่จะทำงานให้ได้ผลเราจะไม่ใช่เซลแมนนะครับเราจะไม่เข้าไปนำเสนอขายอะไรให้กับสมาชิกเกษตรกรทั้งสิ้นแต่การทำงานของเราจะผ่านธกส.นะครับหรือสหกรณ์ประจำท้องที่เพื่อถ่ายทอดสู่เกษตรกรแล้วเล่าให้ฟังว่าโครงการเราเป็นอย่างนี้ท่านสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการหรือไม่นะครับวันนี้เราก็ได้พิสูจน์ให้เห็นนะว่าเรารับผิดชอบคำพูดทุกคำพูดที่เราพูดไปเมื่อปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเราบอกว่าเราจะรับซื้อคืนต้นพันธุ์ทุกต้นนะครับวันนี้ก็กล่าวต่อหน้าท่าน ฝ่ายบริหารธกส.นะครับวันนี้บวรมายืนยันความสำเร็จแล้วยืนยันคำพูดเราด้วยนะครับพี่ดา ไปก่อนได้มีการไปเยี่ยมแปลงพี่ดานะครับ ว่าทุกต้นที่อยู่ในที่นี้นะครับปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเรามูลค่า ในการเข้าร่วมโครงการเรา 6,000 บาทนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ธีรวัฒน์นะครับใน 6,000 บาทนะครับเราให้การอบรมเรียนรู้ใหม่หมด ข้อนี้สำคัญมากนะครับข้อนี้สำคัญมากการทำมันได้ผลนะครับเราไม่ได้เอาอะไรใหม่มาสอนท่านนะครับแต่การอบรมเรียนรู้ใหม่หมดของเราเนี่ยนะครับคือเอาข้อผิดพลาดที่ท่านไม่ควรกระทำมาสอนในหลักสูตรเรา และณวันนี้นะครับหลักสูตรของเราทั้งหมดนะครับนอกจากจะยืนพูดนะครับยืนสอนนะครับสมมุติว่าวันนี้หลังจากจบ การบรรยายในวันนี้แล้วนะครับเกษตรกรหลายท่านอยากจะขอเข้าร่วมท่านได้รับการอบรมใหม่หมด อบรมอย่างเดียวไม่พอเราแจกแผ่นซีดีด้วยนะครับการอบรม แผ่นซีดีไม่พอนะครับในฐานะที่เราเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์ของเราเองช่อง Bovorn Channel นะครับช่อง 15 จานสีส้ม IPM เราเอาการอบรมนั้นเราขึ้น ทีวีนะครับควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์ของธกสนะครับเพราะฉะนั้นจะถามว่าในนามของบริษัทบวรนะครับเรามี2ธุรกิจเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งคือเราทำทีวีเพื่อการเกษตรนะครับช่อง 15 จานสีส้ม IPM นะครับแล้วก็เสนอตัวรับใช้ธกสเท่าที่ธกสจะ เห็นว่าอะไรที่อยากจะออกในช่วงรายการเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับอันนี้เราทำมาตลอดนะครับเราต้องการที่จะตอบแทนสังคม นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือทำโครงการเพื่อการเกษตรเรื่องมันอย่างเดียวเลยครับ โครงการเราถ้าไม่มันไม่ทำนะครับไม่เผ็ดๆหวานๆไม่ยุ่งเราบอกว่าเรารู้แต่เรื่องมันๆนะครับปีที่แล้วนะครับวันนี้เราบรรลุวัตถุประสงค์แล้วแต่ปีนี้นะครับเราเริ่มต้นใหม่วันนี้ผมมาพูดวันนี้ก็คือว่าได้มีโอกาสพูดต่อหน้าแปลงต่อท่านหน้าผู้อำนวยการภาคนะครับท่านรองผู้อำนวยการภาคท่านผู้จัดการจังหวัดแล้วก็ทางวันนี้ทราบว่ามีผู้จัดการมาหลายสาขานะครับ ปีนี้แทนที่ผลงานเรานะครับความต้องการสูงขึ้นเราแทนที่จะเพิ่มมูลค่า นะครับเรากลับลดมูลค่าลง เกษตรกรท่านไหนที่เข้าร่วมปีนี้นะครับมูลค่าเพียงแค่ 4,500 บาทต่อไร่ผ่านระบบสินเชื่อเท่านั้น ได้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมที่ได้ปีที่แล้วเลยนะครับแต่ปีที่แล้วเนื่องจากเรามาล่าและเราไม่ยอมแพ้เราต้องได้เยอะกว่านี้นะครับปีนี้เราเอาค่าเฉลี่ย3ตันต่อไร่ทั่วประเทศ นะครับขอเชิญผู้ช่วยผมหน่อย คุณไก่วางกระเป๋าหน่อยจะได้อธิบายชัดเจนเข้าใจนะครับว่าอะไรคือค่าเฉลี่ยการเข้าร่วมโครงการ นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณไก่ครับ เพื่อนคนนี้เนี่ยห่างหายผมไป35 ปีนะครับคุณไก่ทดสอบหน่อยว่าฟังไม่ได้หลับเกษตรกรปกติปลูกมันได้ค่าเฉลี่ยกี่ตันทั่วประเทศ
ประมาณ 3 ตัน
3 ตันชูนิ้วขึ้นมา3 นิ้วมือขวาห้ามมาลงนะครับห้ามมาลง3 ตัน ปีนี้ผมบอกว่าเข้าร่วมโครงการผ่านระบบธกสหรือสหกรณ์เท่านั้นนะครับ ได้4 อย่าง นะพูดใหม่นะครับอบรมเรียนรู้ต้นพันธุ์ปุ๋ยติดตามประเมินผลแถมประกัน5 ตัน ชูมือไว้5 ตันนะครับความหมายของเราคือการที่เราจะช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศนะครับจากเดิมค่าเฉลี่ย3 ตันทั่วประเทศคุณต้องซื้อปุ๋ยเองไหมครับปลูกเองเนาะซื้อปุ๋ยเองเนาะ ซื้อต้นพันธุ์เองเนาะไม่มีใครไปสอนเนาะไม่มีใครไปติดตามปีนี้ถ้าผ่านการพิจารณาเข้าร่วมโครงการสินเชื่อเรามีสัญญาให้5 ตัน ยังไม่ทันปลูกเลยได้5 ตันละประกัน นะครับประกัน5 ตันเราใช้ระบบนี้ทั่วประเทศนะ ถามว่าเราประกันนี่คืออะไรครับอย่าเพิ่งเอาลงสิ นะครับคำว่าประกันของเราคือนะครับเอา3 ตันแรก3 ตันแรก เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนเลย เก็บใส่กระเป๋าไว้3 ตันแรกเก็บใส่กระเป๋าไว้นะครับ ไอ้2 ตันเนี้ยนะครับ แหมจะบอกว่าโยนให้ธกส.เดี๋ยวท่านผู้อำนวยการท่านโยนกลับมานะครับ เอาไปคืนสัญญาเขา เอาไปคืนสัญญาเขาปีนี้ไอ้ 4,500 นะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังส่งเสริมให้ จริยบันของเกษตรกรว่าคุณ เมื่อมีหนี้คุณก็ใช้หนี้ด้วยนะครับเอา2 ตันนี้ใช้หนี้เข้าไปเอาสัญญากลับคืนมา ก็จะเหลือ3 ตันเหมือนเดิมเห็นไหม แต่3 ตัน2มือนี้ไม่เหมือนกัน3 ตัน2มือนี้เหมือนกัน3 ตัน2มือนี้ต้องลงทุนแล้วต้องใช้เวลาการปลูก แต่3 ตันนี้คุณได้ตั้งแต่เริ่มสมัครเข้าร่วมโครงการ แล้วมีต้นทุนไหมพี่ประทินมีไหม เอา2 ตันใช้หนี้ไปแล้วเอากลับมาแล้วใช้หนี้ไปแล้วเท่ากับ3 ตันนี้ไม่มีต้นทุนใช่ไหมครับ เท่ากับ3 ตันนี้ไม่มีต้นทุนนะครับ แตกต่างกันไหมครับนะครับเพราะฉะนั้นรอบการบรรยายของผมเนี่ยจะให้ความเข้าใจโครงการอย่างชัดเจนนะครับส่วนท่านจะตัดสินใจเข้าร่วมหรือไม่ไม่ใช่หน้าที่ผม นะครับการตัดสินใจเข้าร่วมการอนุมัติก็ไม่ใช่เรื่องของผมด้วย นะครับเป็นที่ท่านผู้จัดการธกส.จะตรวจสอบคุณสมบัติของท่านนะครับผมจะเริ่มงานหลังจากที่ได้รับการอนุมัติสินเชื่อแล้วนะครับ คำถามยอดฮิตคำถามยอดฮิต อาจารย์โทนี่ทำค่าเฉลี่ยได้15 ตัน15 ตัน ชูนิ้ว15 นิ้ว ให้ยืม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 15 ตัน15 ตัน3 ตันแรกเอาใส่กระเป๋าเป็นทุนครัวเรือนนะครับเราไม่ยุ่งกับ3 ตันแรกเพราะเราประกันไว้5 ตัน อีก2 ตัน เราไม่ต้องการให้ธกส.มีภาระหนี้เสียกับเกษตรกร เราใช้หนี้ถ้าไม่ถึง5 ตันถ้าผลผลิตไม่ถึง5 ตันบริษัทบวรจะรับผิดชอบแต่มีเงื่อนไขนะครับต้องทำตามตารางนะ ไม่ใช่ว่ายกตัวอย่างนะครับอยากได้มัน15 ตันแต่ปักมันแล้วไม่เคยหน้ามันไม่อยู่ในเงื่อนไขนะครับเพราะเราจะมีอาจารย์ฝ่ายติดตามตรวจสอบปีนี้เราจะเข้มงวดเรื่องนี้ด้วยนะครับมีตาราง checklist เลยใส่ฮอร์โมนตามว่าไหมนะครับไปตรวจแปลงวัชพืชสูงกว่ามันไหมถ้าหญ้าสูงกว่ามันแล้วบอกอาจารย์ทำไมไม่ประกันหนูไม่ประกันนะครับ ไม่ประกันนะครับเรามีเงื่อนไขการรับประกันนะครับแล้วเราจะวัดทะแยงมุมทุกเดือน นี่เงื่อนไขนะครับวัดทะแยงมุมทุกเดือน หัวกลางท้ายทะแยงมุมนะครับให้ได้เกินกว่า4 เง่า4 กิโลต่อเง่า พบ4 กิโลต่อเง่าเซ็นชื่อพร้อมกันสัญญาหมดปิดไป เพราะฉะนั้นหมายความว่าการทำงานของเราอย่างนี้พวกท่านต้องได้5 ตันแน่นอน เป็นอย่างน้อย เพราะว่าถ้าไม่ได้5 ตันใครเจ็บตัวครับพี่ประทินงานนี้ใครเจ็บตัว อาจารย์ใช่ไหม ผมถูกต้องไหมครับประกันไว้แล้วนี่เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่าการทำงานเราถ้าไม่มั่นใจว่าทำให้ท่านได้ผลผลิตมากนะครับเราไม่กล้าที่จะทำงานนี้นะครับ ยังครับยังไม่เอามือลงกำลังจะถามนะครับ3 ตันแรกเอาใส่กระเป๋าไปละเก็บเป็นทุนครัวเรือนนี่สมมุติเป็นเกษตรกรนะ2 ตันใช้หนี้ธกส.ไป เหลือ10 ตัน พี่ประทินให้ใคร ให้10 ตันเหลือ10 ตัน พี่ดาให้ใคร ให้โรงงานนะครับหมายว่าขายเก็บเข้ากระเป๋าใช่ไหมครับเอาไปเลยครับยกให้นะครับนั่นคือเกษตรกรจะไม่มีโอกาสที่จะเสีย ปีนี้เราทำงานจริงจังนะครับในการเข้าตรวจสอบแปลงทุกแปลงนะครับนั่นคือความหมายของประกัน5 ตันเบื้องต้นนะครับ การเล่ารายงานต่อเชิญครับขอบคุณมากครับเซนฮะ
กำลังจะถามว่าให้ผมถืออยู่10 ตันเนี่ยผมหนักแล้วนะครับเมื่อไหร่จะเอาลง
เอาไปเก็บโกดัง ขอเสียงปรบมือให้คุณไก่นะครับ คุณไก่ที่เป็นหนึ่งในทีมงานนะครับปีนี้ที่จะถูกเชิญเข้ามาร่วมในการตรวจสอบแปลงเพื่อให้ผลผลิตสูงสุดนะครับ
ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ
ค่าใช้จ่ายดำเนินการไม่เกี่ยวจาก4อย่างที่เราให้ไว้นะครับเราให้ไว้ก็คืออบรมนะครับ ต้นพันธุ์ปุ๋ยติดตามให้ได้5 ตัน ถามว่าบวรมั่นใจมากแค่ไหนในการติดตามเพื่อจะให้ได้5 ตันมั่นใจครับเพราะว่าถ้าไม่ได้5 ตันเนี่ยเราเจ็บตัวเราเจ็บปวด เราต้องติดตามแล้วก็ดูแลแล้วก็ทำให้มันบรรลุ5 ตันแน่นอนนะครับส่วนใครที่ได้แปลงนี้มันเกิน5อยู่แล้วนะครับถามว่าทำไมบวรไม่ปักการันตี10 ตัน ความหมายคือวัตถุประสงค์เราคือต้องการสอนน้องจับปลา คือนี่ขอยืมภาษาฝรั่งนะ ภาษาฝรั่งเขาบอกว่าถ้าน้องหิวเราหาปลามาให้น้องน้องกินมื้อเดียว นึกออกนะครับพี่ แต่ถ้าน้องหิวเราสอนน้องจับปลานั่นคือวัตถุประสงค์ของเรานะครับอาจารย์ผมกับอาจารย์โชควณิชต้องการสอนวิธีปลูกมันอย่างถูกต้องให้ใช้กินตลอดชาติ เพราะนั้นถ้าเราประกัน10 ตันความหมายคืออะไรครับสบายกูแล้วเว้ยนะเซ็นชื่อได้10 ตันแน่นอนปักปุ๊บกูไม่ไปดูหน้ามันทั้งปีเลยใช่ไหมครับถ้าประกัน10 ตันรับรองเกษตรกรไม่ลงแปลงแน่นอน เพราะฉะนั้นเราประกัน5 ตันแต่ท่านสามารถทำได้10 หรือ 15 ขึ้นอยู่กับวินัยของแต่ละคนเคยสังเกตไหมครับว่าแปลงติดกันอาจารย์คนเดียวกันต้นพันธุ์เหมือนกันปุ๋ยอย่างเดียวกันแต่ได้ผลผลิตมันไม่เท่ากัน อันนี้เข้าใจนะครับเพราะนั้นขึ้นอยู่กับความขยันของท่านด้วยครับอันนี้ก็กราบรายงานท่านผู้บริการฝ่ายนะครับ ท่านรองผู้บริการฝ่ายแล้วก็ท่านผู้บริการปรีชาว่าวันนี้เป็นวันหนึ่งที่เราได้มาบรรลุวัตถุประสงค์นะครับในการปลูกเมื่อปีละ10 ไร่นะครับแล้วก็รวมไปถึงการที่ว่าเมื่อปีแล้วสัญญาว่าซื้อต้นพันธุ์คืนอันนี้พูดต่อหน้าท่านนะครับว่าไม่มีอะไรเสียหาย ต้นพันธุ์ปีที่แล้วนะครับเมื่อสักครู่น้องอนงมาบอกว่าหนูจะขายต้นพันธุ์คืน การขายต้นพันธุ์คืนปีที่แล้วคือผมใช้หนี้สินเชื่อให้ เพราะฉะนั้นมันใต้ดินพี่ดาครับถ้าวันนี้น้องคนนี้ยืนยันว่าต้นพันธุ์ทุกต้นคืนนะครับ แปลงพี่ดาเนี่ยนะครับขออนุญาตพูดต่อหน้าเชิญครับขออนุญาตเชิญพี่ดานิดนึงจะได้เล่าให้ท่านผู้การฝ่ายฟัง วันนี้วันก่อนผมได้มีโอกาสไปตรวจแปลงพี่ดานะครับปรากฏว่าหนทางขรุขระมากอันนี้ไม่ได้ตำหนิกันเนาะ1 ปีที่แล้วเราปลูกช้านะครับพี่ดาปลูกหลังน้องอนงด้วยใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่ได้นัดกันจะหลังหรือก่อนก็ไม่รู้นะครับ
ครับผม พี่ดารับต้นพันธุ์มาแล้วพี่ดาเล่าให้เราฟังว่าไปวันนั้นขัดปิดติดเลยนะที่เราค่อยไปปลูกล่า ติดข้าวโพดนะครับก็คือปลูกล่ากว่าปก
ทำไอ้แตงโม
แตงโม
ทีนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าก่อน ตอนนี้คือนัดของอาจารย์โชค ก็บอกว่าจะ รื้อแตงโมแล้วก็จะปลูกมันตอนนี้บังเอิญไอ้แตงโมก็ มันก็แก่ช้าก็เลยเอาไปปลูกที่ไร่ ลานคา นะครับไอ้ที่ตรงนั้นก็จะว่าของเขาไม่ดีก็คงไม่ได้เพราะ ผมปลูกตรงนั้นคือผมขุดสระแล้วก็เอาดินมาถมที่ไร่ตอนนี้บังเอิญดินมันก็เป็นกรวด เนาะเป็นกรวดที่หัวมันก็ดีบ้างต้นดีบ้างไม่ดีบ้างปีนี้ผมจะแข่งกับอาจารย์โชค ผมจะเอาต้นอาจารย์โชคลงทุนเท่ากับอาจารย์โชค ตรงนี้แปลงนี้ของอาจารย์โชคแปลงนี้แปลงของผม ดูที่ใครจะได้10 ตัน
ขอบคุณครับเสียงพี่ดานะครับเกษตรกรที่ไม่ท้อเลยโอเคครับเดี๋ยวผมจะคืนเวทีให้กับทาง ท่านผู้ดำเนินรายการแล้วก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการฝ่ายเสกสรรนะครับท่านรองฝ่ายวิชิตท่านผู้อำนวยการปีชานะครับท่านผู้จัดการทิติวัฒน์แล้วก็ผู้จัดการอีกหลายๆท่านวันนี้ที่สละเวลามานะครับผมก็บอกให้ท่านทราบอีกอย่างนึงนะครับว่าสิ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุดในคำว่าผู้บริหารธกส.ทุกวันนี้นะครับท่านเป็นเสาหลักจริงๆของสถาบันการเงินและท่านทุกท่านขวนขวายในการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ วันนี้ที่จัดงานได้เพราะอะไรไหมครับเมื่อวันที่ 11 เดือนธันวาคมผมจัดงานแบบนี้ที่พุเตยซึ่งความจริงไม่เกี่ยวกับท่านผู้อำนวยการปีชาเลยนะครับแต่ท่านผู้อำนวยการปีชาและคณะมีพี่ท่านผู้อำนวยการทิติวัฒน์ด้วย ดันด้นจากชัยนาทนะครับไปดูผมจัดแปลงเปิดแปลงที่พุเตยแล้วบอกผมเองว่าอาจารย์ถ้ามันได้ผลดีอย่างนี้ขอให้จัดมาจัดประชุมที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าท่านครับท่านโชคดีแล้วนะครับที่มีผู้นำที่พร้อมจะให้โอกาสเกษตรกรทุกคนนะครับพี่ทิวัฒน์นอกจากเรื่องมันแล้วนะครับผมแอบได้ยินท่านพูดเรื่องข้าว เรื่องอ้อยสอนเกษตรกรบ่อยมากเพราะท่านไม่เคยหยุดยั้งการพัฒนาเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก่อนผมวางไมค์ครั้งนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำของท่านเองธกส.ทั้งคณะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารธกส.ทุกท่านอีกครั้งครับส่วนใครมีปัญหานะครับหรืออยากจะเข้าใจรายละเอียดโครงการมากขึ้นถามผมหลังไมค์ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีถ้ามีโอกาสได้รับสินเชื่อผ่านท่านผู้การทิติวัฒน์เราจะได้พบกันอีกวันอบรมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ